เอาล่ะมาดูความเคลื่อนไหวนักกีฬาไทยหลังจากที่มาเยี่ยมสตูดิโอของเรานะ แล้วก็เอาขึ้นอินสตาแกรม
วันนั้นพลาดอ่ะหล่อมาก
พลาดมาก โอ้โห แฟนคลับแม่ยกมากันเต็มค่ะน้องแซนดี้
อืม
เคราแก้วสตูวิคนะคะ ก็ทำผลงานยอดเยี่ยมนะ
ค่ะ
หลังจากวันนั้นเนี่ยที่ไปแข่งที่สนามที่ สาม ที่เยอรมนีค่ะทำผลงานขึ้นโพเดียมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันอาทิตย์เอ่อวันวันที่แข่งวันแรกเนี่ย lap ที่หนึ่งเนี่ยก็จบอันดับที่สองนะคะ ส่วนวันอาทิตย์ที่สองในสภาพอากาศดีขึ้นค่ะ ก็แซนดี้เนี่ยก็จบที่อันดับที่สามนะคะ
ค่ะ
ทำให้ผลงานตอนนี้คะแนนรวมเนี่ยก็ยังนำอยู่ในตารางแชมเปี้ยนชิพนะคะ โดยแซนดี้ก็บอกว่าโหรู้สึกดีใจมากที่ทำคะแนนทิ้งห่างในตารางแชมเปี้ยนชิพที่นูเบอร์กริงในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้ แล้วก็หวังว่าจะฟอร์มรักษาฟอร์มดีอย่างนี้ในสนามต่อไปด้วยนะคะ
อืม
มีเรื่องที่น่าเศร้าใจนิดหน่อยคือเพื่อนนักขับของเขาเนี่ยคือคริสเอโตรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้มีการฉลองอะไรกัน
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็หลังจบการแข่งขันสนามที่สามเนี่ยแซนดี้ก็จะไปที่เอ่ออิตาลีค่ะ ไปศูนย์ฝึกฟิตซ้อมร่างกายสำหรับนักแข่งรถมืออาชีพนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นระดับของ เอฟ วัน หรือว่าจะเป็น จี พี ทู ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ศูนย์นี้ประมาณ สิบ วันก่อนที่จะไปสนามที่
ค่ะ
สี่ ก็คือที่ประเทศสเปนนะคะ ใครที่อยากตามแซนดี้ก็ให้กำลังใจได้ที่ Instagram ของน้องเขานะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการถ่ายทอดผ่านเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์ ดอท เอฟ ทรี เอฟ เอฟ แล้วก็เลขสามนะคะ
เอฟสาม
open dot net นะคะ
อืม
ส่วน Instagram ของน้องก็ at sandy stuvik S A N D Y แล้วก็ S T U V I K
อืม
อืมนะ
ก็เข้าไปของนี่นาแล้วก็ไปเสิร์ชดู
ไปไปสาหานะ มีรูปน้องเขาอยู่นะคะ
<laughs> ค่ะ